แอปนี้ Spinday จ่ายจริงหรือเปล่า ก็มาดูบิลกันเลย อ่า ยูโรนะครับ บิลนี้เป็นของบนโลกนี้ไม่มีไม่ได้มีเธอคนเดียวนะครับ ในกลุ่มของพี่โดมนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับว่าจ่ายหรือเปล่า ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ขอบคุณครับ ก็โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money Channel นะครับ ก็ช่องนี้ก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ด้วยแอปในมือถือนะครับ ฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปนะครับ Spinday นะครับ ก็แอปนี้ก็มีหลายท่านนะครับที่ได้รีวิวนะครับ ก็แอปนี้นะครับ Spinday ก็แอปนี้ก็แนะนำเพื่อนนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาก็กดลิงก์ใต้ล่างคลิป แล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะครับ ก็แอปนี้ก็จ่ายนะครับ ในกลุ่มของพี่โดมก็จ่ายอยู่นะครับ ก็ทุกคนสามารถทำเงินได้นะครับ ก็มาดูการสมัครสมาชิกของแอปนี้นะครับ เข้าไปนะครับ สมัครพร้อมกับคนดูเลยนะครับ ก็เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับ ก็ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นนะครับ ต้องอายุ สิบแปด บวกขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ติ๊กเสร็จปั๊บนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาสกุลเงินอันไหนนะครับ ผมจะเอาอันนี้นะครับ เพราะว่ามันแพงนะครับ แค่หนึ่งปอนด์ก็เท่ากับ สามสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ สามสิบเก้า เลยนะครับ สามสิบเก้า บาทไทยนะครับ แค่หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งปอนด์ก็เท่ากับ สามสิบเก้า บาทไทยนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สีเขียว ก่อนก่อนนะครับ connect connect นะครับ ก็มาขึ้นหน้าแบบนี้ก็กดคำว่าปรีไปก่อนนะครับ ก็จะสอนนะครับ แล้วก็กด go ไปนะครับปั๊บ ถ้าสมมุติว่า ในรูปนี้นะครับ ขึ้นรูปเดนนะครับ สามคนเหมือนกันทั้งสามแถวนี้นะครับ ก็จะแจ็คพอตแตกได้ทั้งหนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อยปอนด์ นะครับแล้วก็กด go ไปนะครับสุ่มไปนะครับ ชื่อก็บอกมาแล้วว่า Lucky Spin ก็เกี่ยวกับการสปินนะครับ กด go ด้านล่างไปนะครับการเล่นของเขา ก็ประมาณนั้นนะครับ ดูไปนะครับ ปั๊บโหได้มานะครับ หนึ่งพันไหมโอ้โหได้กี่ตัวนะผมสองพันนะครับผม กดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ คลิกไป ตามที่เขาบอกให้หมดนะครับเขาจะสอนหมดนะครับ คลิกไป เรียบร้อยนะครับคลิกเข้าไป ตารูปเหมือนกันนะครับผมง่ายๆนะครับ เรียบร้อยล่ะเรียบร้อยนะ ก็ดูนะครับได้มา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ปอนด์นะครับแล้วก็กดไป เพิ่มมานะครับโอเคคลิกกากบาทไปนะครับ ก็มาดู รูปสามจุดด้านบนก่อนรูปเท่ากับนะครับ ก็จะมีการ plus out redeem ticket ไม่รู้ครับผมมีอะไรตรงนี้นะครับ ก็ดูรูปด้านล่างก่อนนะครับ ก็จะมีการไลค์ on Facebook ก็คือไปไลค์เพจของ Facebook นะครับ เพจของเขานะครับ มาดูโปรไฟล์กันก่อนนะครับคลิกเข้าไปที่รูปคน ก็ เมื่อขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นหน้านี้ก็กดที่ ล็อกอินกับ Facebook อย่าลืมล็อกอินกันนะครับ ก็รอดาวน์โหลดไป ก็เมื่อเราได้ล็อกอินเสร็จนะครับก็กดดำเนินการต่อนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับการล็อกอินกับ Facebook ก็เรียบร้อยนะครับ ก็รอดาวน์โหลดนะครับรอดาวน์โหลดไป ก็ มาดูเมนูใส่รหัสแนะนำเพื่อนนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นรูปคนด้านขวามือนะครับ คลิกเข้าไปนะครับผม ก็จะขึ้น จ้องให้เราใส่โค้ดแนะนำนะครับให้นำโค้ดตรงนี้มาใส่นะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวอธิบายผิด ก็คือว่าให้คุณนำ โค้ดที่อยู่ด้าน ขวามือมาใส่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เสร็จก็จะได้ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสน ticket ก็การถอนทั้งหมดก็ สิบดอลลาร์ ตรงนี้นะครับก็จะถอนได้เหมือนกัน สิบดอลลาร์ตรงนี้ก็ถอนได้ แล้วก็ redeem ticket ห้าล้านเหรียญตรงนี้ ก็ถอนได้ด้วยนะครับ ได้มาห้ายูโรนะครับ เออห้าปอนด์นะครับไม่ใช่ห้ายูโร นะครับโอเค ตรงนี้ก็คือการ ถอนของเพื่อนนะครับที่ทำการถอนไปล่าสุดนะครับ นี่ก็คือเกมนะครับที่เราเล่น นี่ก็คือ เพื่อนที่ ทำ ticket เยอะที่สุดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นภารกิจนะครับ ก็ถ้าทำภารกิจเสร็จก็ สมมติว่า เล่นไอ้ครบ ห้านาทีนะครับ ก็จะได้ ตรงนี้นะครับห้าร้อยคะแนนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับสักเกม เอาเกมนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็การเล่นก็คือกดกูไปนะครับ ถ้าท่านได้คุกกี้อันนี้ สามอันเรียงกันก็จะได้ ห้าร้อยหรือห้าสิบ ปอนด์นะครับ เป็นเงินก็หลักพันเลยนะครับ ของไทยก็กดโกไปนะครับ สุ่ม สุ่มโอเคโอเคโอเคอีโอ้โหนิดเดียวครับผม เห็นหรือยังครับผม เกือบไปแล้วครับผมดู แต่บอกว่า คุกกี้นี้ลงมาด้านล่างนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่รูปเหมือนกันทั้งสามก็ได้เหมือนกันนะครับ กดโกไป แอปนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผม เห็นหรือยังเล่นให้นะครับแบบนี้นะครับ อ่าล้าน ticket แป๊บเดียวนะครับ เล่นสักเดือนก็ได้นะครับ เรียบร้อยอีกนะครับเห็นหรือยัง รัวๆเลยนะครับ สุ่มไปครับผมสุ่มไป มาอีก ไม่ได้ มาดูวันนี้นะครับ วินตรงนี้นะครับ ก็มีโฆษณาหรือเปล่านะครับ ปิดไป ใจจริงๆด้วยครับผมโฆษณาจริงๆนะครับ ผมก็จกตกใจเลยว่าเป็นอะไรนะครับ ก็สมมติว่าเราได้แมลงนี้ สามอันรวดก็จะได้ สองร้อยห้าสิบปอนด์นะครับตรงนี้นะครับ ต่อได้เลยนะครับต่อได้เลยนะครับกดโกไป เพื่อลุ้นนะครับกดโก โอ้โหใครทักผมเนี่ย ในกลุ่มนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับผมแค่นี้นั่นเองนะครับแอปนี้นะครับ โหคนทักมากนะครับ โอ้โหให้ออกจากกลุ่มนะครับผมก็งงมากเลย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากไม่เข้าใจอะไรก็ ฝากคอมเมนต์เอาไว้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ